สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำการถอดท่อ pvc นะครับ ถอดท่อ pvc ที่ ติดกาวนะครับ ที่เราทำการติดกาวไว้อย่างนี้นะครับ คือวันนี้ผมจะทำการมาถอดเอาพวกข้อต่อ พวกตัวอุดพวกนี้นะครับ ออกไปไว้ใช้งานนะครับ โดยวิธีการถอดเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะแนะนำนะครับอีกหนึ่งวิธีนะครับสำหรับการถอดท่อ pvc นะครับผม นี่นะครับ โดยอุปกรณ์ที่ผมจะนำมาถอดท่อในวันนี้นะครับ นี่ผมก็จะใช้เป็นนี่เลยนะครับ เป็นไดร์เป่าผมลมร้อนนะครับ สามารถที่จะถอดท่อได้เช่นเดียวกันนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปลองลงมือทำกันดูเลยนะครับ ผมว่าจะถอดออกได้ไหมนะครับไป
ก็อันนี้นะครับผมเราก็ใช้ตัวไดนะครับ เป่าไปเลยนะครับผมเนี่ยใช้การลนไปในที่ในส่วนของตรงท่อนะครับผม ในส่วนของไดนี่นะครับ ถ้าใครมีเป็นพวกตัวเครื่องเป่าลมร้อนนะครับ พวกนั้นก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็คือผมมานำเสนอแบบอีกในมุมหนึ่งนะครับ ถ้าไม่มีตัวที่เป่าลมร้อนนะครับ อย่างน้อยเราก็มีเป็นพวก ไดร์เป่าผมนะครับ ของแม่บ้านเรานี่เองนะครับ ก็สามารถที่จะนำมาใช้ถอดได้เช่นเดียวกันนะครับผม นี่นะครับก็ ถอดเสร็จนะครับ เราก็ยัดท่อเข้าไปอย่างนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าท่อของเราที่ลนด้วยตัวไดเนี่ยมันจะ นิ่มนะครับผมมันจะอ่อน เราก็ต้องยัดท่อให้มันให้ตัวท่อเรามันคืนรูปคืนทรงไว้นะครับ อันนี้ก็ใช้ลนนะครับลนไปเรื่อยๆนะครับลนไปอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าวิธีนี้นะครับผมก็สามารถถอดท่อได้เหมือนกันนะครับผม นี่นะครับก็ใช้ลนเข้าไปอีกนะครับ ใช้ตัวไดเป่าไปเรื่อยๆนะครับ การที่เราใช้ไดเป่านี่คือตัวท่อมันจะอ่อนหมดเลยนะครับผม เราต้องคอยหาท่อมายัดไว้ด้วยนะครับ
ท่อนะครับบางทีที่เราถอดมาเนี่ย คือเราที่เราใช้ตัวไดร์เป่าเนี่ยคือทำให้ท่อมันจะนิ่มไปหมดนะครับ บางทีเหมือนเวลาเราถอดเนี่ยท่อมันอาจจะมี บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวบ้างนะครับ ผมก็เลยใช้ตัวท่อที่ไม่ได้ลนนะครับ ไม่ได้เป่านะครับ ก็คือทำการมาสวมสวมไว้นะครับ เพื่อ ให้ตัวท่อตัวข้อต่อเราเนี่ยมันได้ คืนรูปให้ได้สภาพเดิมนะครับ ก็ถือว่า ทำการถอดนะครับได้ ได้เช่นกันนะครับสำหรับวิธี การถอดท่อวิธีนี้นะครับ สำหรับวิธีการถอดท่อเนี่ยก็อาจจะมี ตั้งหลายวิธีนะครับก็แล้วแต่ความสะดวกของเรานะครับว่าเรา สะดวกแบบไหนนะครับว่าที่จะถอดท่อด้วยวิธียังไงนะครับก็วันนี้ผมก็นำมา ให้รับชมนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับสำหรับการถอดท่อ ที่ติดกาวแล้วนะครับออกได้เช่นเดียวกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ